วันนี้ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ทีมงานของ พวกเรานะครับได้มาร่วมกันแสดงความชื่นชมยินดี กับ ผู้ที่กำลังนะครับจะเดินทาง ไปรับตำแหน่งใหม่ และก็ผู้ที่ เดินทางมารับตำแหน่งใหม่ที่นี่ นะครับก็คือท่านผอ.พัชรี ยาพร ด้วงมหาชัยนะครับและก็ท่านผอ.วิรัตพรเลิศอุดมโชค ซึ่งทั้งสองท่านนั้น นะครับผมเอง ก็ได้มีโอกาสได้มา เป็นเพื่อนร่วมงาน นะครับกับทั้งสองท่านก็ถือว่าเป็น เพชรเม็ดงามทั้งสองเม็ดนะครับจะไปวางไว้ที่ไหน ที่นั่นนั้นก็จะเจิดจรัสสายแสง นะครับมาก็ ผู้ที่จะไป ก็ขอให้ไป ด้วยความก้าวหน้า ผู้ที่จะมานะครับรับตำแหน่งใหม่ที่นี่ก็ขอให้ สร้างสรรค์และก็พัฒนา
ส่วนความรู้สึกแรกเนี่ยนะครับ กับท่านผอที่จะย้ายไปเนี่ยนะครับ ก็
เป็นหอประชุมแห่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรั้วรวมโดยการทำผ้าป่านะคะโรงเรียนของเรา
พ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ
ได้ สู่โรงเรียนที่ดูแลน้องๆศรีบุญเรืองสองมาตลอดระยะเวลาสองปีนะพี่เนาะอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็อย่าลืมน้องๆศรีบุญเรืองสองนะครับ
อย่างยิ่งนะคะ เอาเอาไว้ดูแลศูนย์เมืองห้าของเรานะคะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ท่านผอ.ต๋องนะครับกับผอ.พัชริพรนะครับที่ ได้ มาดำรงตำแหน่งใหม่นะครับซึ่งในทางวิถีราชการนะครับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่พวกเราจะต้อง โยกย้ายสับเปลี่ยนกันตาม การตามจังหวะนะครับที่ผู้บัญชาเห็นเหมาะสมนะครับ
ออกพรรษาฟ้าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นพอดไง
โอเคครับ อายินดีทุกคน เทศศรีบุญเรืองต้องจองตัวไปแล้วใช่ไหม
เคียงข้างเจ้าแม่สองนางนางโปรดรับรู้ จนป่า นา นี่แห่งหัก